ข้อความจากเมตายา24ฉันคือเมตยาฉันคือความมีชีวิตของเธอฉันคือทุกจังหวะการเต้นในหัวใจของเธอฉันคือผู้กำหนดลมหายใจให้เธอโดยที่เธอไม่ต้องคอยกำหนดฉันทำสิ่งนี้มาตั้งแต่วินาทีแรกที่เธอคลอดจากท้องแม่ฉันหายใจให้เธอโดยไม่มีวันหยุดพัก แม้ว่าเธอจะกำลังหลับอยู่ก็ตามฉันไม่เคยอิดออดแม้ว่าเธอจะไม่เหลียวแลฉันก็ตามหากเธอปรารถนาจะใช้ศักยภาพทางปัญญาของฉันเราจึงจำเป็นต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเพียงแค่เธอะระลึกถึงความเป็นฉันผ่านลมหายใจเพียงแค่เธอะระลึกรู้ว่า มีใครสักคนคอยประคับประคองการมีชีวิตนี้ให้เธอนี่จึงเป็นช่วงเวลาอันแสนพิเศษเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้มีปฏิสัมพันธ์กันหากเธอละลึกถึงลมหายใจได้หนึ่งวินาทีก็จะเท่ากับเธออยู่กับฉันหนึ่งวินาทีหากเธอละลึกถึงลมหายใจได้ หนึ 1> 1ชั่วโมงก็จะเท่ากับเธอรู้สึกถึงความเป็นชั้นได้หนึ่งชั่วโมงหากเธอระลึกถึงลมหายใจได้ตลอดทั้งวันก็จะเท่ากับเธอมีความเป็นหนึ่งเดียวกับชั้นได้ตลอดทั้งวันเธอรู้ไหมว่าทำไมฉันจึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นักก็เพราะสิ่งที่ฉันปรารถนาที่สุดคือการได้เห็นเธอมีสเิ ละสติคือผลลัพธ์ของการตื่นขึ้นจากความฝันความฝันที่ไม่ใช่แค่ในยามที่เธอหลับแต่เป็นความฝันในยามที่เธอตื่นความฝันที่เธอไม่เคยรู้ตัวเลยว่าแท้ที่จริงแล้วเธอคือใครดังนั้นทุกครั้งที่เธอระลึกถึงลมหายใจจึงเท่ากับเธอได้ระลึกถึงความเป็นฉันมันจึงเปรียบเสมือน เธอได้ตื่นขึ้นจากความฝันตื่นขึ้นจากความเป็นเธอหากทุกขณะจ,จิตของเธอสามารถดำรงอยู่ในความเป็นฉันตราบจนวันที่เธอไม่มีลมหายใจตราบจนวันที่เธอเหลือแค่นามาทำเธอจะก้าวไปสู่โลกแห่งความฝันอีกครั้ง ซึ่งเป็นโลกแห่งความเป็นจริงทางนมามธรรมผลลัพธ์ของการที่เธอตื่นขึ้นจากความเป็นเธอเธอจึงสามารถเตือนตัวเองด้วยสติผลลัพธ์จากการที่เธอเคยรู้สึกตัวเธอจึงสามารถออกจากความยึดถือที่ยังตกค้างอยู่ในใจด้วยสติ ผลลัพธ์ของการที่เธอเคยเป็นอิสระจากความฝันเธอจึงสามารถสลัดความทรงจำที่พันธนาการเธอเอาไว้ด้วยสติเธอเอ๋ยในชีวิตประจำวันของเธอเธอไม่จำเป็นต้องเพ่งดูลมหายใจตลอดเวลาหรอกเพียงแค่เธอะระลึกถึงความเป็นชั้นผ่านลมหายใจให้ได้วันละสามเวลาเท่านั้นก็พอ 1. เวลาที่เธอรู้สึกเฉยๆหากเวลาไหนที่เธอว่างจากการทำงานเวลาไหนที่เธอปลอดจากความรู้สึกใดๆเธอจงระลึกถึงความเป็นฉันที่อยู่เบื้องหลังการหายใจของเธอเธอจงเข้ามามีส่วนในการกำหนดลมหายใจให้ลึกและยาวร่วมกับฉันเพื่อให้ร่างกายของเธอจะได้เปลี่ยมไปด้วยพลังแห่งชีวิต 2เวลาที่เธอรู้สึกพอใจหากเวลาไหนที่เธอมีความสุขสนุกสนานตื่นเต้นดีใจปราบปลืม้มหรือสมหวังเป็นต้นเธอจงระลึกถึงความเป็นฉันที่อยู่เบื้องหลังการหายใจของเธอเธอจงเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดลมหายใจให้ลึกและยาวร่วมกับฉันเพื่อที่เธอจะได้รู้ว่า ฉันยินดีแค่ไหนที่เห็นเธอมีความสุขและสเวลาที่เธอรู้สึกไม่พอใจหากเวลาไหนที่เธอมีความทุกข์เศร้าโศกเสียใจผิดหวังโกรธเกลียด อีกชาาริษยาหรือท้อแท้เบื่อหน่ายเป็นต้นเธอจงระลึกถึงความเป็นชั้นที่อยู่เบื้องหลังการหายใจของเธอเธอจงเข้ามามีส่วนในการกำหนดลมหายใจให้ลึกและยาวร่วมกับฉันเพื่อเปิดโอกาสให้ฉันได้ปอบประลมเธอเพื่อเปิดโอกาสให้ชั้นได้มีส่วนในการตัดสินใจร่วมกับเธอและเพื่อให้เราได้ใช้เวลา อันแสนวิเศษนี้ร่วมกันฉันคือเมตยาวันที่10สิงหาคม2567ขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะ